อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านนะครับผมโยผมเป็นครับผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะผมอยู่กับใน mod ของ Crundee Craft นะครับผม mod นี้ผมสร้างมาโดย S ก็ Cleaner นะครับผมโอเคพอละนะสามารถดาวน์โหลดได้ตาม AT Launcher นะครับผมวันนี้ผมจะทำการ จัดบ้านใหม่นะครับไม่ใช่ว่าจัดบ้านใหม่จัดหน้าบ้านใหม่นะครับผมเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมไม่ใช่คริสต์มาสปีใหม่นะครับผมเราจะต้องหาอะไรให้มันแบบตรงหน้าบ้านนี้ที่ผมปูเอาไว้นะครับผมให้มันเข้ากับบรรยากาศตัวบ้านนะครับแล้วก็บรรยากาศปีใหม่เนี่ยผมที่จะถึงในนี้แล้วนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ไปเที่ยวนะครับผมหรือว่ากำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับก็กรุณารับพรไปด้วยนะครับผมสำหรับน้องคนไหนที่ไปเที่ยวก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับสำหรับน้องที่ดูอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ต้องเดินทางปลอดภัยไม่ให้เดินทางปลอดภัยเหมือนกันนะครับผมก็สุขภาพดีครับผมเงินทองไหลมาเทมานะครับผมนี่กูเป็นพระเลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็คือต้องมาตกแต่งตรงหน้าบ้านนี้ผมจะทำเป็นที่ปิกนิกนะครับผมจะทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะสำหรับคนคริสต์อะโต๊ะคริสต์มาสหรือเปล่าใช่ป่ะคือรู้สึกว่าตอน วันที่25ของทุกปีแบบเขาจะทำการ สร้างแบบไม่ใช่สร้างเหอะแบบว่าเอาโต๊ะใหญ่ๆมารวมๆกันนะผมแล้วก็มี แฮมเบอร์เกอร์พี่มึงมีไก่งวงมีอะไรประมาณนี้ผมเป็นอาหารนะผมชุดใหญ่ๆนะครับวางไว้สำหรับครอบครัวนะผมที่จะต้องมากินกันนะครับซึ่งครอบครัวผมเขาจะเรียกญาติๆมารวมกันเลยนะครับอันนี้เป็นแบบธรรมเนียมของคนคริสต์นะผมเราจะลองทำตามแบบนี้กันบ้างนะครับถึงแม้ว่ามันจะผ่านวันนั้นมาแล้วก็เถอะนะผมแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับครอบครัวกันนะครับ No Adventure สักวันหนึ่งนะครับผม Crundee Craft นี่บอกเลยว่า hardcore มาแบบกี่วันแล้วไม่รู้ครับผมเรามาแบบ soft ๆกันบ้างนะครับผม ทำโต๊ะใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกที่จะต้องหาโต๊ะใหญ่ๆซึ่งอย่างที่บอกไปกันอยู่นะครับว่าหัวศิลป์ผมอาจจะไม่ค่อยมีนะครับทำอะไรไม่ค่อยถูกใจก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าหัวศิลป์ผมเป็นยังไงนะครับก็สามารถครับผมไปดูของคุณเบลได้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผลงานการวาดรูปของผมนะครับผมบอกเลยว่า Amazing Spider-Man มากนะครับผมสามารถไปหาดูตามช่องคุณเบลได้นะครับตอนคุณเบลสอน draw นะครับผมไปดูเลยนะครับผม โอเคอย่างแรกก็คือโต๊ะใหญ่ๆนะครับผม ต้องเอาโต๊ะนี้หลายๆตัวมาต่อกันเหรอครับเอาโต๊ะนี้ดีกว่าเนาะ โอ้โหใช้ไปเยอะมากผมเราจะใช้8ตัวนะครับ8ตัวจะต่อกันวางเรียงเป็น4 4 4 4 4นะครับผมซึ่งมันครบ4ไหมเอ่ย ตรงนี้หนึ่ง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 โอเคเอาประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้หนึ่ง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 ตรงนี้ผมจะเอาต้นคริสต์มาสมาวางแปะไว้นะครับเพื่อให้มันดูเข้ากับบรรยากาศนะครับผมส่วนตรงนี้ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยนะครับผมอยู่ไหนวะ เหมือนยังอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมเพราะด้านล่างนี้จะมีรูนะฮะซึ่งผมเอาอะไรไม่รู้มากบเอาไว้นะครับผมช่างหัวมันก่อนนะฮะต่อไปนะครับผมจะทำต้นคริสต์มาสก่อนนะครับตอนนี้เอาอะไรที่มันแบบว่ารู้ๆกันอยู่ครับผมว่าต้องทำอะไรกันก่อนบ้างนะครับผมเช่น การตกแต่งภายนอกก่อนนะครับผมยังไม่ต้องมาตกแต่งโต๊ะนะครับผม ตกแต่งภายนอกก็เอาพวกต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสอยู่ตรงไหนวะหรือว่ากูน่าจะผ่านมาแล้ว ของนี่เพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับนั่นน่ะ ต้องเอาของขวัญด้วยดิ ของขวัญนะครับผม โอเคต้นคริสต์มาสน่าจะอยู่ตรงแถวนี้โอ้โห Ginger House อันนี้นี่มันเป็นพวงหลีด <laughs> ไม่ใช่พวงหลีดเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรวะที่มันเป็นที่คล้องป่ะเอาออกมาดูก่อน ด้วยนะมันเป็นอะไร ไม่ใช่พวงหลีดนะไม่ใช่พวงหลีดอ๋อ เป็นแบบเอาไว้แปะไว้ตามหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ป่ะครับ นี่ บัตรซบเอ้ย มันดูแล้วมันดูน่าเกลียดยังไงไม่รู้ผมแต่ช่างหัวมันก่อนนะครับตอนนี้เริ่มค่ำแล้วนะครับผมเราจะต้องทำการรีบจัดเตรียมอาหารนะครับผม โอเค ไม่ต้องอาหารก่อนหาต้นคริสต์มาสให้เจอก่อน Christmas tree ครับผม ออกมานะครับแล้วก็เอาต้นคริสต์มาส small มาอีกอันนึงครับผมเอาแบบเล็กๆนะครับผมอันนึงใหญ่อันนึงเล็กนะครับผม อันนี้เราจะวางไว้ตรงไหนดีครับ วางไว้ตรงนี้ได้ไหมโอเคเราวางไว้ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็วางต้นเล็กโอ้โหต้นเล็กแม่งมึงก็เล็กเกิน นะครับต้นเล็กแม่งก็เล็กเกิน เอาไปคืนเลยดีไหมไม่วางไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับโทษทีนะครับน้องผมเข้ามานะอาจจะขัดจังหวะเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรผมขอหาพวกเก้าอี้กันก่อนนะครับผมเอ้ยแต่น้องผมมันหัวสินนี่หว่าเอ้ยแบงค์ถ้าเราจะจัดการ สร้างโต๊ะ สร้างโต๊ะคริสต์มาสอะที่เขาจะมีอะไรนะ ที่จะมีอาหารมารวมกันอะคิดว่าออกแบบยังไงถึงจะดี โอเคงั้นกูไปแลกของรอละ <laughs> โอเคนะครับเราเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับผม หาพวกเก้าอี้ นะครับผมเก้าอี้นี้ต้องวางให้ครบนะฮะ ถ้าโต๊ะข้างนอกมี8ตัวเก้าอี้น่าจะเอา8ตัวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะโต๊ะใครโต๊ะมันนะครับ เฮ้ยแบงค์ถ้าเอาเก้าอี้นี่เอาเก้าอี้แบบไหนถ้ามันเป็น มันเป็นแบบโต๊ะกระจกอะ
เดี๋ยวอันนี้คือมันเป็นมอดอะไร
ฮะมันเป็นมอดให้ใส่ มันไม่ใช่ใส่มันเป็นมอดของตกแต่งบ้านอะ เอา stone chair ไหม เนี่ยถ้าให้เลือกเก้าอี้2ตัวนี้เอาไหน
เอา เออ stone เอ้ยเดี๋ยวเอา
เอา stone โอ้โห ชิบหายไม่ทันละ
ลองหยิบหยิบลองหยิบหยิบไปก่อนดิ
หยิบไปก่อน ขี้เกียจเอาไปแบบ
ก็ลองเอาไปดูไงถ้ามันสวยก็โอ
โออยู่มั้งจริงๆแหละ ชึบ ชึบ
เฮ้ยว่าลองเป็นไม้ว่ะลองดูลอง
ชึบ เฮ้ย อันนี้ก็ดูเรียบนะเว้ย
เฮ้ยเอาแน่เอา
ดูเรียบนะเว้ย
<laughs>
<laughs> กูแลกมา8อันละ บ้าเอ้ยนะครับ ขออภัย ขออภัย ไปแลกใหม่นะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าทำไปเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเลยนะครับผม ความบันเทิงแบบยังไง จัดโต๊ะคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ ผมจะได้มีหัวสิงกับเขาบ้างนะครับ อ่ะ เอานี้ใช่ไหม
อ่ะลองดูดิ
8ตัว
หยิบมา จริงๆหยิบมาตัวก่อนก็ได้นะลองดูลอง
เฮ้ยไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะเข้าแหละ สีมันดูตัดเนาะ
ตัดเด็ก
สีมันดูตัดก็เอานี่ละมั้ง
โอ้ my god ที่มัน
เฮ้ย ได้อยู่ช่างแม่งแล้ว โอเค นะครับ เราได้โต๊ะคริส
เออทำไมมืดวะ
ตะกี้เหมือนได้ยินเสียงเลยด้วยแหละ
อ่า
เอ๊ะ
เออ
เหมือนกูเหยียบโดนตัวอะไรวะ
อืม
ให้ตายเด้อ
ไม่ของมันมืดวะ
ฮะ เฮ้ย หรือว่าเหยียบโดน ทอชเหรอ อ๋อ รู้แล้ว เสียงแมว เสียงแมวนี่นี่เอง คือปลาเรามันหมดอ่ะ มันก็เลยแบบ กลับกลายเป็นในสภาพความจริงนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้มี night vision แล้วนะผม เพราะว่าปลาของผมหมดนะครับผมต้องให้ปลามันนะครับผม ซึ่งปลากูไม่รู้ไปหาตรงไหน ขี้เกียจตกปลามากนะครับ ช่างหัวมันนะ มันบอกว่าอะไร ถ้าอยู่ใกล้น้ำแล้วมันจะจับปลามาให้เหรอ เอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รู้สึกว่าผมน่าจะต้มปลาไว้นะครับผมตอนเมื่อกี่คลิปที่แล้วไม่รู้นี่ไง นะครับ สว่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ จังหวะนี้ แป๊บนึงเอาของขวัญมาวาง ของขวัญมาวางก่อน โอ้ชิบหายแล้วไงวางไม่ได้ เอาของขวัญมาวางไว้ ตรงนี้แล้วกันแม่งเลียราดดี เป็นไง perfect ป่ะ perfect ป่ะ perfect ป่ะ ช่างหัวมันก่อนนะครับ นี่มาทำอะไรดี เอาพวกอาหารนะครับผม คือที่คริสต์มาสจะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกคุกกี้กับนมนะ เอาถังนมมาเลยครับผม แล้วก็เอาเบียร์มาสัก2นะครับ แล้วก็จะมีไก่งวงใช่ป่ะ คริสต์มาสจะขาดไก่งวงไม่ได้ มันซุป อันนี้มันไก่งวงเปล่าวะ ไม่ใช่วะ แล้วไก่งวงอยู่ไหนวะ อย่าบอกว่าผ่านมาแล้ว เนี่ยคุกกี้กับนม แล้วก็แดกต้นคริสต์มาสแม่งเลยดีไหม Honey น้ำผึ้ง เบียร์มาหนึ่งครับผม แม่งหายากจังวะไก่งวง อันนี้มัน เป็นแบบปิกนิกเลยนี่ว่ะ น้ำชางั้นเหรอ อยู่แถวด้านล่างนะครับลองมาหาด้านล่างดู ของมันเยอะเกินนะครับผมแป๊บนึงไก่งวงนี่มันทักกี้เหรอนี่ไงกูเจอไก่งวงละ สามารถพิมพ์ search ได้ก็ไม่บอก นะครับ เราลองไปหาดูนะครับผมไม่ใช่ไปหาดูลองไปจัดเรียงดูนะครับว่าเราจะได้โต๊ะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เสียงซอมบี้นี่แบบระงมเลยนะครับผมไก่งวงมึงแบบกินคนเดียวเลยหรือไงไม่เป็นไรครับผมจะเอาแบ่งๆกันนะครับแต่เพียงแค่วางไว้มั่วๆก่อนนะครับผม ดูตรงนี้อ่ะ กินคุกกี้กับนมคุกกี้กับนมเขาบอกว่าคุกกี้กับนมมันเอาไว้ให้ซานต้านะครับเวลาซานต้าจะมาให้ของขวัญเราต้องให้ วางคุกกี้กับนมเอาไว้นะครับผมแล้วเขาจะเข้ามานะครับประมาณนั้นเลยทีเดียว โอเค วางมั่วๆก่อนนะเอาถังนมไปวางไว้นะครับเพราะกูแลกมาแล้วเบียร์เบียร์เบียร์สรุปคือไก่งวงมีอันเดียวนะครับแย่งกันกินแล้วที่เหลือก็กินเบียร์กับนมไปนะครับสุดยอดเลยเราว่าเราไปหาเครื่องเคียงมาเพิ่มมากกว่านี้ดีกว่าไม่ใช่เครื่องเคียงอาหารหลักนะผมมาเพิ่มมากกว่านี้ดีกว่านะครับดูแล้วมันมีไก่งวงอย่างเดียวมันไม่น่าจะโอเคนะครับเพราะว่าแม่งมันมีแต่เบียร์นะครับรับรองว่างานนี้แม่งเมากันหมดเลยนะครับผม เอาหมูก็ได้ครับผม กูเอาเค้กวันเกิดแม่งเลยดีไหม นี่ไง wedding cake ครับผม ใหญ่พอเลยจังหวะนี้ รู้สึกน่าจะผิดเทศกาลเปล่าวะ มันใหญ่ไปเหรอ ต้องเอาไหนออกวะเนี่ย โอเค เราจะวางซ้อนทับไว้กันอย่างนี้นะครับผม สุดยอดเลยทีเดียวโอ้โห หมูนี่ มึงฆ่าลูกหมูมาเลยหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยมันใหญ่มากอะ ทำลายเอาก่อนทำลายเอาก่อน มันใหญ่มากครับผมมันวางไม่ได้ครับ เย็ดเข้ กูวางพื้นเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหตัวโคตรใหญ่อะ โต๊ะ3โต๊ะได้มั้งจริงๆ นะครับดูขนาด เราจะวางไว้สำหรับใครที่อยากมากินก็เดินมาเอาเลยแล้วกันนะครับ คุณ แม่งมักง่ายเกินนะผมช่างหัวมันเถอะ เอาโต๊ะไม่ให้เอาเค้กแต่งงานเค้กแต่งงานเอาวางไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยครับผมเพราะว่ามันต้องแบบ2บล็อกถึงจะวางได้อะไรประมาณนี้ป่ะอาจจะแบบคล้ายๆกับหมูหรือว่ามันต้องมีที่วางไว้ก่อน โอเค สุดยอดเลยนะครับสุดยอด เฮ้ยเลิศแล้วแบงค์เลิศแล้ว มึงอย่าหัวเราะอย่างนั้นมึงอย่า นี่คุกกี้กับนมโอเค จริงๆตรงนี้มันต้องวางโต๊ะเสริมอ่ะมันแบบนี้ใช่ไหม นะครับจริงๆมันต้องวางพวกโต๊ะพวกนี้เสริมนะครับผมแต่ช่างหัวมันนะครับจังหวะนี้เราได้ของแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผมเราจะเรียกลูกๆเราขณะที่เขาหลับอยู่ครับผมลงมาข้างล่างนะครับ เป็นการนี่แน่ โห ลงมาแบบเต็มใจชิบหายเลย ลงมาแบบเต็มใจ <laughs> ลงมาแบบเต็มใจมากครับผม ยังนอนอยู่เลยนะครับ ยินดีกับเขาด้วยนะผมให้ลูกๆมากินข้าวก่อน ไอ้ โอ้ ช่วยเลิกนอนสัก5 นาทีได้ไหมวะ <laughs> ฮะมันนอนอยู่โถนอนทับกันด้วยนะครับ จังหวะนี้ ช่างหัวมันนะผมในขณะที่แฟนลูกๆของเราหลับอยู่นะครับเราก็มากินคนเดียวของเราดีกว่านะครับผมอ๋อโอเค กินเบียร์ด้วยนะครับ กินนมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะไปเรียกคนในหมู่บ้านมากินด้วยก็ได้นะครับ ลองไปดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมปล่อยทิ้งไว้สักแบบนี้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวซอมบี้ก็มากินลูกเมียผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็หลับอยู่ แปลกนะครับ คนพวกนี้หลับได้โดยแบบว่าไม่ต้องนอนนะครับผมยืนหลับ ยอดเลยนะครับ โอเค เริ่มเช้าแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นการจัดโต๊ะจีนไม่ใช่จัดโต๊ะจีน จัดโต๊ะคริสต์มาสครับผมที่แบบเรียบง่ายสุดๆไปเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ปิดคลิปลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับผมก็เห็นบอกว่าน้องๆ request มาบอกพี่เล่น Crundee Craft หน่อยนะครับ ก็เห็นว่ามันถึงเทศกาลนี้พอดีก็เลยเอามาลองจัดแบบนี้ดูนะครับผมอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างนะครับ แต่ว่าเล่นๆแบบว่าไงเอาฮาสนุกๆไปก่อนนะผมใครชอบกดไลค์ผมจะมากๆทุยทุยแต่วันนี้ผมแนะนำผมมากครับ